โรงเรียนบ้านตะเข้ขานสามัคคีวิทยา กับรางวัล โรงเรียนต้นแบบการพัฒนากายภาพที่ดีสู่คุณภาพที่ดีขึ้น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สวัสดีค่ะพวกเราทีมงานนักข่าวตัวน้อย
สวัสดีค่ะ
ประจำโรงเรียนบ้านตะเข้ขาสามัคคีวิทยาค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่าถึงรางวัลที่โรงเรียนได้รับล่าสุดที่ผ่านมาค่ะ
รางวัลอะไรเหรอคะ
รางวัลโรงเรียนต้นแบบการพัฒนากายภาพที่ดีสู่คุณภาพที่ดีขึ้น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสพป.สุโขทัยเขตหนึ่งค่ะ
ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
จากนโยบายและจุดเน้นของสพฐ เรียนดีมีความสุข รวมทั้งนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่งที่ว่า กายภาพที่ดีสู่คุณภาพที่ดีขึ้น โรงเรียนบ้านตะเข้ขานสามัคคีวิทยา จึงนำไปสู่การพัฒนาโรงเรียนตามกรอบห้องเรียนคุณภาพ และโรงเรียนคุณภาพของเขตพื้นที่ ภายใต้การบริหารจัดการของผู้อำนวยการกมลวรรณตั้งสุขสันต์ ซึ่งในด้านกายภาพที่ดี เราได้พัฒนาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัย และพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ส่วนด้านคุณภาพที่ดีนั้น เราได้พัฒนาคุณภาพทุกมิติ อันได้แก่ คุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ มีสมรรถนะตามหลักสูตร และมีทักษะรอบด้าน เพื่อให้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันได้อย่างมีความสุข คุณภาพครู เราส่งเสริมครูให้เป็นครูมืออาชีพ ใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุกเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่วนคุณภาพผู้บริหารนั้น เราใช้ระบบทีมงานคุณภาพ และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทำให้โรงเรียนได้รับการประกาศรางวัลดังกล่าว เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นตัวแทนเข้ารับโล่รางวัล จากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนนโยบาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการเรียนดีมีความสุข และการพัฒนาสภาพแวดล้อมเชิงบูรณาการ และในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ทางโรงเรียนได้สานต่อการดำเนินการสู่กิจกรรมถอดบทเรียน โรงเรียนต้นแบบการพัฒนากายภาพที่ดีสู่คุณภาพที่ดีขึ้น ตามโครงการของเขตพื้นที่ โดยจัดเป็นกิจกรรมคิกออฟสำหรับโรงเรียนขนาดใหญ่และขนาดกลาง ของศูนย์ประถมศึกษาอำเภอคีรีมาศ ซึ่งในงานประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา และตัวแทนคุณครูของแต่ละโรงเรียน จาก สิบ โรงเรียนที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย ในการถอดบทเรียนเพื่อนำไปปรับใช้ตามบริบทของโรงเรียนตนเองต่อไป และเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางโรงเรียนได้รับมอบหมายจากเขตพื้นที่เป็นสถานที่และจัดกิจกรรม การพัฒนาประสิทธิภาพและประสิทธิผลของผู้บริหารสถานศึกษา ที่บรรจุใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผู้อำนวยการกมลวรรณตั้งสุขสันต์ได้บรรยายพิเศษ เรื่อง การบริหารจัดการโรงเรียนที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มุ่งสู่สัมฤทธิผลตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข และจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้เพื่อถอดบทเรียน การประยุกต์ใช้ลายสื่อไทย สู่การส่งเสริมการอ่านการเขียนของโรงเรียน ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า เราจะร่วมสืบสานลายสื่อไทย และตามโครงการการส่งเสริมการอ่านการเขียนสู่ความเป็นเลิศของโรงเรียน
ค่ะ ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆจากสพปสุโขทัยเขตหนึ่งโดยการนำของท่านผู้อำนวยการเขต ท่านวัลลภวิบูลย์กุลเป็นอย่างสูง ที่ทำให้คุณภาพของโรงเรียนเราเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้โดยความร่วมมือจากทีมงานที่เข้มแข็งและก็ชุมชนที่เข้มแข็งด้วย ซึ่งทางโรงเรียนขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ
ว้าวว้าวว้าวพวกเรารู้สึกดีใจและภาคภูมิใจกับรางวัลนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ
และเราก็มีความสุขมาก ๆ ด้วยที่เราได้อยู่โรงเรียนบ้านตะเข้ขาสามัคคีวิทยาแห่งนี้
ถ้ามีโอกาสเชิญทุกท่านแวะมาเยี่ยมเยียนเราได้เสมอเลยนะคะ
แต่วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ